รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อี อาร์ อีซี่รูม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสายสายวันเสาร์แบบนี้กลับมาพบกับฟ้าและรายการ ER อีซี่รูม เหมือนเช่นเคยนะคะ รายการของเราจะนำเสนอเรื่องราวทางสุขภาพมาให้คุณผู้ชมแบบครบถ้วนทุกมิติเลยทีเดียวค่ะ เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีมีได้ง่ายนิดเดียวค่ะ และในช่วง Healthy Talk ของเราในวันนี้นะคะ ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคโรคหนึ่งค่ะ นั่นก็คือโรคที่เรียกว่าไขมันพอกตับนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยฟ้าอยากให้คุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่ามีอาการต่างๆต่อไปนี้เรื้อรังหรือว่าเป็นมานานหรือไม่นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ รู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะ ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเหมือนเมื่อก่อน อย่างที่สองค่ะ เบื่ออาหาร แต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ลดนะคะ บางท่านกลับมีปัญหาน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ อย่างที่สามค่ะ มีแต่คนทักว่าดูโทรมลงอย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีอาการอย่างหนึ่งอย่างใดในสามข้อนี้แล้วเนี่ยก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีความเสี่ยงที่จะป่วยด้วยโรคไขมันพอกตับก็ได้ค่ะ เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวจะป่วยด้วยโรคไขมันพอกตับหรือเปล่า วันนี้ค่ะฟ้าเลยเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาไขข้อสงสัยแล้วก็ร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรา เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักกับโรคนี้มากขึ้นค่ะ
ช่วง Healthy Talk
และตอนนี้ฟ้าก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราในวันนี้แล้วค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอภัสนีโสพลสฤษดิ์สุข อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคตับและโรคทางเดินอาหาร จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และคุณเปรมศักดิ์ผ่องจิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟ้าขออนุญาตคุยกับอาจารย์ก่อนเลยค่ะ โรคไขมันพอกตับนี่คือโรคอะไรคะอาจารย์
ค่ะ โรคไขมันพอกตับหรือที่เรียกว่าโรคไขมันเกาะตับ หรือบางทีก็เรียกไขมันคั่งในตับนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นโรคตับประเภทหนึ่ง ซึ่งเกิดเนื่องจากว่ามีไขมันเนี่ยไปสะสมเยอะอยู่ในเซลล์ตับ
อืม
แล้วก็อาจจะตามมาด้วยอาการอักเสบหรือไม่อักเสบในตับก็ได้ค่ะ
อืมนี่คนไข้ส่วนใหญ่เวลามาหาอาจารย์ค่ะมักจะมาด้วยอาการอะไรคะอาจารย์
น่าสนใจมากเลยค่ะ คนไข้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการ
อืม
นะคะ มักจะเจอจากการที่ไปตรวจเลือด
ค่ะ
แล้วไปตรวจประเภทของเอนไซม์ตับ แล้วเจอว่าเอนไซม์ตับสูง
อืม
ก็เลยมาตรวจต่อ เจอว่าเป็นโรคไขมันเกาะตับนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วสาเหตุที่ทำให้ไขมันเนี่ยไปพอกในเนื้อตับของเรามีสาเหตุจากอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ โรคนี้ต้องเรียนว่ามีสาเหตุได้หลายอย่างประกอบกันนะคะเช่นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการมีพันธุกรรมกรรมพันธุ์ในบ้าน
ค่ะ
ที่มีโอกาสสูงจะเป็นโรคนี้อยู่แล้ว หรือคนไข้เองมีปัญหาของโรคของเบาหวานไขมัน เอ่อสูงในเลือดโรคความดันนะคะหรือน้ำหนักเกินหรือขาดการออกกำลังกายก็มีส่วนทำให้เกิดโรคไขมันเกาะตับได้ง่ายค่ะ
ค่ะ อืม แล้วในเรื่องของเพศ เช่นเพศชายกับเพศหญิงหรือว่าอายุมีผลไหมคะอาจารย์
เอ่อเรื่องของอายุเนี่ยมีผลนะคะเราพบว่าถ้าเกิดอายุยังไม่มากเนี่ยก็จะเจอได้ประปรายพออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเจอคนไข้ที่เป็นโรคไขมันพอกตับมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนเพศนี่ดูท่าทางจะค่อนข้างไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะว่าเพศชายหรือเพศหญิงมีโอกาสจะเป็นมากกว่ากันค่ะ
ค่ะ อืม นี่ขออนุญาตคุยกับคุณเปรมศักดิ์บ้างค่ะ ว่าทราบว่าเป็นโรคไขมันพอกตับมานานหรือยังคะ
อืมคืออย่างที่ทราบครับว่าโรคไขมันเกาะตับนะครับหรือไขมันพอกตับเนี่ยตัวเองเนี่ยจะไม่ทราบเลยว่าเราเป็นหรือเปล่าจนกระทั่ง
ค่ะ
เรารู้สึกมีอาการว่าอ่อนเพลียปกติแล้วเป็นคนกระฉับกระเฉงใช่ไหมครับออกกำลังกายประจำพอเราไม่ได้ออกกำลังกายปุ๊บรู้สึกอ่อนเพลียง่วงนอนบ่อยดังนั้นเนี่ยก็เลยว่ามาเจาะเลือดมามาปรึกษากับทางอาจารย์นะครับก็เลยอาจารย์ก็เลยสั่งเจาะเลือดพอไปเจาะเลือดปุ๊บก็เลยพบว่าค่าของตับสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีความเสี่ยงเป็นไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับนะครับดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยสั่งไปอัลตราซาวด์เพื่อเช็คความแน่นอนอีกทีหนึ่งว่าเป็นหรือเปล่านะครับก็พอไปทำอัลตราซาวด์ปุ๊บก็พบเลยว่าเป็นไขมันพอกตับครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม นี่ขออนุญาตถามอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของการวินิจฉัยอย่างที่อาจารย์บอกสมมติไปเจออันนี้ไปเจอโดยบังเอิญและคือไปตรวจเลือดก็เลยเจอว่าค่าเอนไซม์ขึ้นก็เลยต้องตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมเพื่อวินิจฉัยโดยส่วนใหญ่แล้วเรามีวิธีการตรวจวินิจฉัยยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะส่วนใหญ่ของการวินิจฉัยโรคไขมันพอกตับเนี่ยอย่างอย่างแรกเลยนะคะเราต้องพยายามดูก่อนว่าโรคที่ทำให้เกิดเอนไซม์ตับขึ้นนั้นเนี่ยเป็นจากสาเหตุอื่นหรือเปล่า
อืม
อย่างที่ทราบว่าในบ้านเราเนี่ยมีคนที่เป็นติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีค่อนข้างมากนะคะเอนไซม์ตับที่สูงขึ้นก็อาจจะเป็นจากไวรัส
ค่ะ
บี ก็ได้พวกนี้คือสิ่งที่เราต้องซักประวัติก่อนหรือเจาะเลือดเพิ่มเติม
ค่ะ
ดูว่าเป็นโรคเหล่านี้หรือเปล่านะคะจากนั้นก็ไปทำอัลตราซาวด์อย่างที่คุณเปรมศักดิ์ไปทำมา
อืม ค่ะ
ก็จะมีการตรวจต่อเป็นขั้นเป็นตอนไป
ค่ะ
นะคะจะมีส่วนน้อยของคนไข้ที่เราอาจจะใช้เข็มเล็กๆดูดเนื้อตับไปตรวจเราเรียกว่าเจาะตับเป็นภาษาแบบชาวบ้านนะคะเพื่อจะดูเนื้อตับจริงๆว่าเป็นโรคนี้จริงๆหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าเป็นโรคตับจากสาเหตุอื่นไหมถ้าเป็นโรคไขมันเกาะตับจริงๆเป็นมากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ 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 ค่ะทีนี้กลับมาคุยกับคุณเปรมศักดิ์ต่อค่ะว่าหลังจากทราบแล้วว่าเป็นไขมันพอกตับตอนนั้นเนี่ยมีการตรวจประเมินเพิ่มเติมอย่างอื่นยังไงบ้างหรือว่ารักษามีวิธีรักษายังไงบ้างคะ
หลังจากที่อาจารย์วินิจฉัยแล้วครับอาจารย์ก็ได้นำการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นคือให้เพิ่มการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นคือหลังจากนั้นเนี่ยคือผมไม่เคยออกกำลังกายเลยจะทำแต่งานอย่างเดียวก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มตัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขึ้นอย่างชัดเจนก็เลยออกกำลังกายแล้วก็ลดของมันอันนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมก็คือว่า
ค่ะ อืม
อยากจะฝากไว้เหมือนกันว่าไขมันเกาะตับเนี่ยมันมาจากการที่เรากินไขมันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเพราะผมคนชอบกินของมันไม่ว่าจะเป็นที่เขาห้ามๆกันคือหนังไก่ทอดที่ชอบมากเลยครับ
อืม ค่ะ
<laughs> คือกินอยู่ประจำ
ค่ะ
หรือประเภทของทอดอะไรอย่างเงี้ยครับคือกินประจำกินบ่อยมากครับอันนี้ผมว่ามันก็เป็นสาเหตุหลักเหมือนกันที่ทำให้มีไขมันมาเกาะตับมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ผมก็เลยไปออกกำลังกายนะครับแล้วก็ ควบคุมอาหาร
ค่ะ
ก็น้ำหนักก็ลดลงตอนแรกที่ไปเนี่ยน้ำหนักไปแตะที่สามหลักเลยครับหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลครับ
อื มค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ลดมาเหลือประมาณแปดสิบสี่ แปดสิบห้ากิโลครับผม
อืมค่ะ
คาดว่าเดี๋ยวจะไปเจาะเลือดอีกทีหนึ่งเพื่อเช็คอีกทีครับอาจารย์ที่อย่างที่อาจารย์แจ้งไว้ว่าถ้าเราควบคุมอย่างนี้ได้ไขมันพอกตับก็อาจจะลดลงก็ได้ครับ
อืม อืม แสดงว่าหลังจากที่ทราบว่าเป็นไขมันพอกตับเราก็ได้รับการรักษาคือไปปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยใช่ไหมคะ
เบื้องต้นยังไม่ได้ใช้ครับ
ค่ะ งั้นก็ขออนุญาตถามอาจารย์เพิ่มเติมค่ะว่าแนวทางการรักษาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
แนวทางการรักษาเรื่องโรคไขมันพอกตับเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาโรคที่เกี่ยวข้องที่ผู้ป่วยเป็นอยู่นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดมีโรคของเบาหวาน ก็ต้องควบคุมเบาหวานให้ดีนะคะ
ค่ะ
หรือมีโรคของโรคไขมันในเลือดสูง
สูง
ก็ต้องรักษาเรื่องของไขมันในเลือดสูงนะคะ ส่วนในเรื่องของไขมันพอกตับจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ได้เกิดจากการดื่มสุราเนี่ยต้องเรียนว่าหลักสำคัญที่สุดเลยอยู่ที่การลดน้ำหนัก
รู้แบบนี้แล้วเราควรรับประทานอาหารแต่พอดีเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะ
เขามีการศึกษานะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดสามารถลดน้ำหนักลงได้เนี่ยเช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาหนึ่งเช่นปีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จะสามารถทำให้ไขมันในตับเนี่ยลดลงได้อย่างชัดเจน
อืม
นะคะ อย่างอื่นๆก็มีเรื่องการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะคะอย่างน้อยๆก็อาทิตย์ละสามวัน
ค่ะ
นะคะครั้งหนึ่งก็ค่อยๆเริ่มค่ะจนกระทั่งได้ถึงประมาณสักสามสิบนาทีต่อครั้งนะคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายแล้วก็หัวใจค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้คุณภาพชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่บอกว่าตอนแรกๆมีเรื่องของเหนื่อยง่าย น้ำหนักขึ้น ณ ปัจจุบันตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ก็คืออาการที่แบบว่าง่วงนอนบ่อยๆก็คือหายไปครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลก็ลดลงแล้วก็อ่าในเรื่องของความดันก็ลดลงด้วยครับ
อืม อืม
คืออย่างที่อาจารย์แจ้งไว้ครับคือว่าถ้าเราสามารถควบคุมอ่าอาหารได้รวมถึงการออกกำลังกายควบคู่กันไปอะครับก็จะทำให้อ่าทุกอย่างมันดีขึ้นตามลำดับครับผมแต่อาจจะไม่ดีถึงที่สุดแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเวลาไปเจาะเลือดเนี่ยมันก็คือมีอัตราที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ดีขึ้น อื ม ค่ะ แต่ก็ยังไปติดตามกับอาจารย์อยู่สม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะบางครั้งเราอาจจะลืมตัวเผลอตัวไปว่าพอลดแล้วอุ๊ยอยากกินก็กลับไป
ไปกินหนังไก่เหมือนเดิม
กลับไปกินเหมือนเดิมครับก็จะทำให้ก็กลับมานิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามต้องควบคุมทานผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับลดคาร์โบไฮเดรตลดแป้งอะครับ
ค่ะ อืม อืม นี่ขออนุญาตถามอาจารย์เพิ่มเติมค่ะ เนื่องจากอย่างที่อาจารย์บอกว่าหลายคนก็คือไม่จริงๆไม่มีอาการ ต้องไปเจาะเลือดถึงจะเจอว่าเอนไซม์ขึ้น ถ้าเกิดมีผู้ป่วยท่านไหนเป็นไขมันพอกตับ แต่ไม่เคยไปหาคุณหมอเลย หรือไม่สนใจที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไลฟ์สไตล์เนี่ย การดำเนินโรคหรือว่าร้ายแรงที่สุดของโรคไขมันพอกตับนี่จะก่อให้เกิดอะไรได้บ้างคะอาจารย์
คนไข้ที่เป็นโรคไขมันพอกตับนะคะ มีการเกิดเป็นในเรื่องของโรคตับแข็งได้เหมือนกัน คนที่จะเสี่ยงในการเกิดโรคตับแข็งที่เกิดมาจากไขมันพอกตับเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีคนไข้ที่น้ำหนักเกิน อ้วน เป็นเบาหวาน ไม่ดูแล
ค่ะ
นะคะ ก็อาจจะทำให้โรคไขมันพอกตับเดิมที่ไม่น่าจะกลายเป็นตับแข็งก็กลายเป็นตับแข็งได้
อืม
เหมือนคนที่ดื่มสุราหรือเหมือนคนที่เป็นโรคตับแข็งจากไวรัส บี ไวรัส ซี ก็เกิดได้
อืม แล้วสุดท้ายนี้เรามีวิธีป้องกันตัวเองไม่ให้มีภาวะไขมันพอกตับยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็คงเป็นการดูแลสุขภาพทั่วไปนะคะ รับประทานอาหารดีๆ ระวังเรื่องน้ำหนัก ออกกำลังกาย
อืม
นะคะ ให้ ให้คงที่ให้ได้ตามมาตรฐาน
แล้วสุดท้ายนี้อยากให้คุณเปรมศักดิ์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ก็ฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่าการที่เราจะหลีกเลี่ยงการเป็นไขมันพอกตับนะครับหรือไขมันเกาะตับได้เนี่ยคืออย่างแรกเลยคือต้องดูแลเรื่องของสุขภาพครับต้องออกกำลังกายเป็นประจำอย่างที่อาจารย์แจ้งไว้ครับก็คือว่าสัปดาห์ละสามครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับรวมถึงต้องลดการทานที่มีไขมันเยอะๆครับเน้นทานผักผลไม้แต่ก็ต้องดูว่าผลไม้บางอย่างก็มีน้ำตาลเหมือนกันไม่น้ำตาลสูงเหมือนกันครับก็ต้องเลิกรับประทานนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แล้วก็อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านเช่นกันค่ะ
ค่ะ ก็เนื่องมาจากว่าสมัยก่อนเราคงจะไปทำไร่ทำนากัน ได้มีการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำงานบริษัททำงานออฟฟิศ ทำงานตั้งแต่เช้าจดค่ำ
ค่ะ
นะคะ พอถึงบ้านปั๊บก็รับประทานอย่างเดียวมื้อเย็น
อืม
นั้นอันนี้ก็คือจะเป็นปัญหาที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มนะคะ และโรคต่างๆเหล่านี้ตามมา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่มีวิถีชีวิตเป็นแบบนี้ก็คงต้องปรับเปลี่ยนแล้วค่ะ
ค่ะ
ให้มีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น มีการออกกำลังกายนะคะ อย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืม
หรือหาเวลาว่างนะคะ
ค่ะ
ไปออกกำลังกายไปวิ่งไปขี่จักรยานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รับประทานอาหารแบบเลือก
อืม
ให้เหมาะสมค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งคุณเปรมศักดิ์แล้วก็อาจารย์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ โรคไขมันพอกตับอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะคะ ส่วนใหญ่คนไข้มักจะไม่แสดงอาการค่ะ ดังนั้นการหมั่นตรวจสุขภาพประจำปี และคอยเอาใจใส่ดูแลสุขภาพของเราอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ ช่วงหน้าฟ้ายังมีสาระทางสุขภาพดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ เรียกว่าโรคภัยในสมัยนี้น่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ การป้องกันหรือรู้เท่าทันไว้ก่อนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ และเดี๋ยวนี้ก็มีหลายอย่างที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสุขภาพของคุณอย่างเช่น บัตรเดบิต ที่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้กดเงินเพียงอย่างเดียวนะคะ เขาสามารถช่วยดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุได้ด้วย โดยที่เราแทบไม่ต้องสำรองจ่ายก่อนเลยนะคะ โอ้โห สะดวกสบายแบบนี้ไม่รีบเป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะคะ
เมนูในวันนี้ค่ะ ที่ฟ้าจะนำมาเสนอ นั่นคือผัดกะหล่ำดาวค่ะ
ER อีซี่รูม